แต่ว่าหนูเสียหาย หนูมีคนของใจแล้วอ่ะ หนูเสียหายนะ
พี่ตำรวจเจเล่คะ
ครับ
คิดยังไงกับหม่องเลคะ
นั่น
ฉันจะไม่ยินดี ก็มันไม่คิดถึงเธอ ไม่สัมผัส ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา มันทำให้ฉันต้องเหงาและทำให้ฉันต้องมีน้ำตา
อะไรนะ
ฉันจะพยายามไม่เอาความหลังมาฝังหัวใจ ให้
บอกแล้วไม่ลากก็หนูก็เอ่ยแล้ว
มันน่าตลกดีที่ตี 5ตี 6
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนอนโอ้
เสร็จแล้วเหรอแข่งเสร็จแล้วเหรอ
เขาไม่มาดิเขากลัวหมีเต้าหุ่งแบบรับต่อ หมีเต้าหุ่งมารอ
ไปถึงแกงไหนไม่มา
จิเนสิตไม่มา
อ๋อ
เพราะว่าหมีเต้าหุ่งมารอเต็มเลย
อ๋อ
เจสิตไฟแพ้หมีแต่หุ่งเหรอวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาคนน้อย
เอาคนเขาไปไหนหมดอ่ะ ไปแล้วเจอกัน
เจอกันค่ะ เพิ่มเงินเพิ่มทองกันดีกว่าพี่ชาย
อันนี้เป็นห่วง
เสมอเฉย
เอ้าก็คุณเลื่อนรถผมก็ต้องเป็นห่วงสิคุณนาบีไม่ได้หรอก
จะอยู่ให้เปล่าจะไปกับหนู ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
dead air ไปหมดเลยฮะตัวที
เบบีอยู่ไหมเนี่ย ฮะ
ฮะ
อยู่ไหมคะอ๋ออยู่ เงียบไป
ไม่ถึงอะไรไม่เข้าใจหนูอยู่หน้าจออยู่ อุ้มหน่อยอะ
เฮ้ยเขาอุ้มกันด้วยเหรอคุณนาบี
เราเป็นคนโสดอะค่ะ มันก็
ผมส่วนใหญ่
ต้องเข้าใจคนมีคู่หน่อย
ผมไม่ค่อยถนัดการอุ้มเลยอ่ะ
ปกติทำอะไรอะคะ
ทำไม ถนัดอะไรคะ
ผม
ทำอะไรคะ
ผมส่วนใหญ่ผมจะซื้อกระท่อมสักหลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วถ้ามีหน้าฝนขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมก็จะขับรถไปรับเขาแล้วก็ไปวางไว้ที่กระท่อมอะฮะ
ทำไมตอนบอกกระท่อมนี้ผมนึกเป็นใบๆขึ้นมาแทนวะ
เหมือนละครไทยอะฮะคุณเคยดูละครไทยไหมฮะ
เคยค่ะ
โอ้ยไอแหยมยาไอแหยมไอแหยมยา
ใช่ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปแบบ
อย่าไปบอกเขาสิหนังเรื่องนี้ก็10 กว่าปีแล้วอย่าไปบอกเขา
โอ๊ยตายแล้ว ใช่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นที่กระท่อม
รอรับเงินเลย รอรับเงินเลย เสมอเฉย
เอาใครกันแล้วนะฮะ
แมวอะไรแล้ว ไฟแดงก็ผ่าแล้ว ไฟแดงก็ผ่าแล้วแมวอะไรแล้วตะเคกู ผ่าแล้วไฟแดงคือเดิม แมวอะไรแล้ว
ชนแล้วครับแม่
อ้าวใครที่ยังไม่ได้ของหรือของใช้ไปบ้างแล้ว
โอ้โหรถตำรวจไรเขียวปีไงครับเนี่ยคุณ
สวยหรือเปล่าอุ๊ย
คืออะไรครับเนี่ย
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
คุณทำอะไรคุณอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหคุณโอ้โหเสียใจว่ะ
อะไรกันแล้วนะ
ตะเคล่วงเกินหนูพี่แชท
ขออนุญาตผ่านครับคุณผู้หญิง
พี่แชท พี่แชทตะเคจูบหนู คนดีที่เสียแล้วจริงว่ะการเป็นคนดีมันยากไง
อ๋อสวัสดีครับคุณสุวิทย์ดำดี
ตะเคจูบหนู ทุกคนครับหนูโดนตะเข้จูบอะเมื่อกี้ทำอะไรได้บ้างอะ
ดีแล้วนี่
คือ
เอ้าอะไรแบบ
ตะเข้เขาล่วงเกินหนูเลยนะ
ล่วงเกินยังไงไหนมาเล่าให้ฟัง
เขาล่วงละเมิดทางเพศหนู
เขาบอกมั่วบ้านงานแล้วครับ
ทางไหนทาง
ยังไงใช้คำว่าล่วงละเมิดทางเพศด้วยเหรอ
หรือเปล่าพี่โก้
เกินไปหรือเปล่า
ตะเข้บอกว่าคุณมั่วบ้านงานแล้วครับคุณเจเล่
ก็หนูกำลังเก็บรถอยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ๆตะเข้ก็แบบเข้ามาแล้วก็บอกรถสวยจังเลยนะครับ แล้วเขาก็จุ๊บเลย
อะไร
จุ๊บหรือว่าเขาใช้ลิ้นด้วย
ใช่
เขาแบบเขาทำหนู
เขาแค่จุ๊บนะเขาไม่ได้ล่วงละเมิดนะ
เออ
แต่ว่าหนูเสียหายนะ
ล่วงเกิน
คืออะไรครับนี่คืออะไร
ไม่แต่เขา
เป็นการกระทำอนาจารไหมก็ไม่ใช่อีก
อะไรแต่ว่าหนูเสียหายหนูมีคนของใจแล้วว่าหนูเสียหายนะ
แต่งั้นคือต้องเรียกคนของใจคุณมานะถ้างั้นน่ะ
เอองั้นไม่เป็นไรดีกว่าไม่แจ้งความละ
แต่คนของใจคุณ
ใช่ไหม
พ่อรู้ที่ด่าตายเลยครับว่าไปแตะเนื้อต้องตัว
ไอ้เหี้ย
เงียบคลิปคืออะไร
เสียหายก็เสียหายทำอะไรก็ไม่ได้
หายยังไงล่ะคุณเล่ามาสิ
ก็คือเล่กำลังจะเก็บรถอยู่ แล้วเล่อะ
บุบสลายเหรอ
ไม่แต่ว่าเล่ไม่เคยจูบกับใครเลย
จูบยังไงอ่ะคุณได้จูบกับเขาหรือเปล่าล่ะ
จูบเขาเอามือมาสอดใต้ท้ายทอยเล่ด้วย
ยังไงนะ
เขาเอามือสองมืออะมาสอดตรงใต้ท้ายทอยเล่แล้วเขาก็จุ๊บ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 อย่างเงี้ย
โน้มหัวเข้ามาอย่างงี้
เขาโน้มหัวมาแล้วเขาก็จุ๊บแล้วเล่ก็สะบัดออกเล่กลัว
ไม่ถ้าสะบัดออกมันต้องสะบัดออกแต่แรกแล้ว อันนี้คือมีใจนะ
ตอนนั้นคือเล่ตกใจ
พี่หลักผมมีคำถาม
ว่า
ท้ายทอยคือหลังคอใช่ไหมคอและใต้ท้ายทอย
ใต้ท้ายทอยตรงไหนใต้ท้ายทอยก็คือใต้หลังคอใช่ป่าวะ
ใช่ใต้หลังคอ
ไอ้นี่มึงก็คือเรื่องนะ
ไม่แต่ไอ้เล่ไม่มีคอนะ
ฮะอันนี้คือหมิ่นประมาทเล่นะอันนี้เล่แจ้งความเพิ่มนะ
คอกันเด็กรวมอยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
รวมกันนะ
ไม่มีคนรักเล่แค่นั้น
ไปหาเล่แล้ว
ไม่ว่าเดี๋ยวว่าเล่นะเดี๋ยวเล่ไปด่าแชทอีกไม่ได้เลย
เฮ้ย
แชทรับจบอ่ะแชทโดนไอ้เล่ด่าอีกรอบ
คืออะไรนักรบ
จะไปให้พ้นถ้าจะเบื่อจะทนถ้าพระอืดพระอมก็ว่ามาจะไปให้พ้นมันไม่มีเหตุผล ฮะ ไป
ขึ้นมาดิ
สลีปอยู่ไหนวะบอกสลีปก่อนไปแล้ว
บอกแล้วเจเล่บอกเจสลีปแล้วเมื่อกี้
อ๋อโอเค นี่คืออะไรรถรับส่ง
ใช่ พอดีว่าเราแบบไม่ตุยอะเนาะก็แบบว่าเรารีหน่อยเร็วหน่อย
ไม่ตุย
เราไม่ได้เราเป็นคนสลบอ่ะเราก็จะแบบรีเร็วหน่อยอ่ะ
โอเค นี่คือใช้เวลาพักร้อนแบบของอีกวันหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ยเริ่มเที่ยงคืนเลย
ใช่เหรอ
คนอู้งาน
ร้อนว่ะ
ใครเนี่ยเอา
อะไรพักร้อนหรือเปล่า
ตำรวจ
ไม่พี่พักชั่วโมงหนึ่งไม่ใช่หรอ
ก็พักของอีกวันหนึ่งไงไปดูสิพิมพ์แล้ว เดี๋ยวเดินทุบ
แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
เอาก็มันข้ามวันแล้วครับได้ครับข้ามมาแล้วนะ
โอเคครับ
เราก็พักดิพักแบบสัก10 วันน่ะลาพักร้อน10 วัน
น่าจะโดนไล่ออกอะครับ
ดีดิ
ไม่เป็นไรซ้อมไว้ซ้อมไว้
ไล่ออกก็เป็นเราก็เป็นประชาชนนี่ไล่ออก
ถ้าผมไปผมจะเอาพี่เล่ไปด้วยแค่นั้น
ไม่ฉันจะออกอยู่แล้วค่ะฉันจะออกอยู่แล้ว
เอาเหรอ โอเค เล่ตัวตึงโอเคฮะ
นั่น
เจอกันครับพี่เล่ไปก่อนครับ
เจอ พะยะค่ะ
ครับพี่แม่เอก
โอ้โหหมออย่างแรง
แต่รถหมอก็แบบไม่พังเลยนะไม่เป็นไรเลย
ขึ้นมาเลยพะยะค่ะขึ้นมาเลย
เขาเล่นได้ยังอ่ะไม่อีก
ยังโอ้โหรีไฟอีกนานเนี่ยคนยังไม่มาครบเลย
เอาเหรอ นั่งหลังดีกว่า
ก็นั่งหลังดีกว่าก็นั่งหลังก็ถูกแล้ว
นั่งหน้าดีกว่า
มั่งมี
เจเล่
ผู้มุ่ง
ไอเจเล่
มั่งมีผู้มุ่ง
ขึ้นมาเลยพะยะค่ะขึ้นมาเลย
มั่งมีผู้มุ่งเสมอ
อ่า
มุ่งทุกคนเลย
แล้วใครอีกอ่ะข้างในอ่ะ
เหลือใครนะพี่นัวเนียค่ะ
พี่เนีย
โอเค กระหล่ำไปยัง
แต่พี่นัวเนียคนเดียวนะ
เหลือกระหล่ำด้วยนี่
พี่ตำรวจเจเล่คะ
ครับ
คิดยังไงกับหม่องเลคะ
นั่น
เป็นเพื่อน
ไงล่ะยิงตรง
100%
เป็นเพื่อนเสียงเบาด้วยนะ
เพื่อนอีกแล้ว
เออ
กูเมื่อกี้เลยเป็นเพื่อนเหมือนกัน
ถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนนี่ระวังจะเป็นไปตามที่พูดนะคะรู้ไหมคะ
นั่น
เพราะว่ามันอาถรรพ์จากคำพูดค่ะ
ก็เล่เป็นมี
ก็บอกไปว่าเราไม่อยากเป็นแค่เพื่อนก็บอกไปสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็บอกเป็นเพื่อนกันไปก่อน
รถมาไม่ใช่เหรอ
แล้วอยากเป็นเพื่อนหรือเปล่าคะหรือว่าอยากเป็นมากกว่าเพื่อนคะ
พี่ไปเอ้านี่ไงเวนกันครับนะครับ
นั่น
ไม่ได้อยากกินน้ำค่ะอยากได้คำตอบค่ะมีคนฝากถามมาค่ะ
โอ้โหแล้วโดนจีเนลถามด้วย ก็บอกไปสิความรู้สึกเรารู้สึกไงใช่ไหมจีเนล
จริงหรือเปล่าคะที่พี่เจเล่ เฝ้ารอที่จะไล่จับเคส คุณหมองเล
ชีวิตมีอยู่แค่
สายนัวเนียมานี่ดิสายนัวเนีย
ไม่ใช่เล่ขยันสุดๆเลยทำทุกเคสเลยแล้วบังเอิญเจอเฉย
อ๋อ
คุณอัปปาก้านี่แต่งตัวสุด
แล้วจริงหรือเปล่าคะพี่เจเล่ อยากจะไปซ้อมไม้กับพี่หม่องเลทุกวันเลย
ๆไม่จริงครับเขาชวน
ไปเจอที่บ้างนะตามไป
ครับพี่เจอกันครับ
เขาชวนด้วย เฮ้ย
ไม่มันไม่มีคู่ซ้อมมันคู่มันเต็มหมดเลย
รู้ได้ไงก่อนรู้ได้ไงก่อน
นั่นตอบไปได้
โกหกคนอื่นได้แต่โกหกใจตัวเองไม่ได้หรอกนะจะบอกให้
ใช่ก็เหมือนพัสหาย
จริงค่ะจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนพัสหายมั่งกับโพนี่อ่ะตอนเนี้ย ไม่แต่
เป็นห่วงความรู้สึกเพื่อน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนประเด็นเอาเจเล่ก่อน
อ๋อได้
ก็เปลี่ยนไปเลยไม่เอก
ไม่อยากรู้ก็บอกความจริงไปสิเอาไม่งั้นให้พี่ตั๊ดทำรายการสัมภาษณ์นะ
แล้ว จะถามต่อว่า เคยบอกชอบคุณหม่องเลไหมคะ
ไม่บอกครับไม่บอกไม่บอก
ทำไมอ่ะ
บอกทำไมแล้ว
เนี่ยบอกถ้าบอกเขาจะเรียกแอบชอบเหรออ้าว
อย่ารู้
ถ้าบอกเขาจะเรียกแอบชอบเหรอ
อยู่ในรายการ
จีเนลถามต่อเลย
จีเนลยิงตรงประเด็น
แล้วคุณหม่องเลเขาเคยพาไปเที่ยวไหนที่แบบพิเศษพิเศษไหมคะแบบไปกันสองคนเนี่ยค่ะ
ก็มีแต่
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
แม้แต่เพื่อนกันก็พากันไปเที่ยวได้พี่
ไม่ได้เขาถามว่าจริงหรือเปล่า อยู่เนี่ย
ปะ
ดิ้นไม่หลุดละ ดิ้นไม่หลุดละ
เบิกรถให้หน่อยพี่เนี่ยเบิกรถให้หน่อย
เหนือน้องรักช่วยพี่ด้วยเหนือ
พี่เนี่ยเบิกรถหน่อยพี่
จีเนลเหรอมีแต่มอไซค์นะ
ได้พี่
เหนือน้องรัก
มันช่วยกันไม่ได้หรอกของอย่างนี้มันจะช่วยอย่างนี้มันจะอุ้มผ่านไม่ได้เดี๋ยวโดนบักไปแดงอีก
เหนือน้องรักของพี่
อ่านเห็นไหมล่ะผมช่วยแล้วเห็นไหมให้เขาเบิกรถ ดูว่า
เองเอาไม้ไปจ่อคีย์บอร์ด
ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา มันทำให้ฉันต้องเหงาและทำให้ฉันต้องมีน้ำตา และฉันจะไม่อ่อนแอให้คนที่แพ้ต้องไม่ใช่ฉัน